ก่อนอื่นต้องทำการเปิดเครื่องโดยกดค้างที่มุมขวาด้านล่างก่อนนะครับ รอจนเลขเปลี่ยนเป็น 0.00 แสดงว่าเครื่องนั้นพร้อมจะทำงานแล้ว ให้สังเกตที่สันด้านหลังจะมีตาปั๊ม Timemore ส่วนด้านหน้านั้นจะดูเรียบๆ เมื่อนำเหยือกมาวาง เครื่องจะทำการชั่งน้ำหนักของเหยือก แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการน้ำหนักของเหยือก เราจึงต้องเซตน้ำหนักตั้งต้นให้เป็น0ก่อนโดยการแทกด1ครั้งที่ปุ่มเปิดเครื่องน้ำหนักตั้งต้นจะกลับมาเป็น0ในส่วนของน้ำหนักที่หายไปแค่ถูกซ่อนไว้ที่เราเห็นลบ442 กรัมก็คือน้ำหนักของเหยือกนั่นเอง เมื่อเริ่มเทน้ำน้ำหนักจะเดินไปเรื่อยๆนะครับตามปริมาณน้ำที่เราเทไป จะเห็นว่าในส่วนของเวลานั้นไม่ได้เดินตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องกดเดินเวลาไปพร้อมๆกับตอนเทน้ำลงไป โดยกด1ครั้งที่ไอคอนนาฬิกานะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะหยุดเวลาก็ให้กด1ครั้ง ถ้ากดอีก1ครั้งเวลามันจะเดินต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการรีเซ็ตเวลาให้เป็น0นั้น ให้กดค้างประมาณ3วินาทีนะครับ ตัวเลขจะเป็น00ส่วนฟังก์ชันต่อไป ปิดเปิดเสียง ให้เรากดค้างประมาณ8วินาทีนะครับ ไอคอนเสียงจะหายไป แล้วก็ให้ลองทดสอบกดปุ่มต่างๆดู ตอนนี้เสียงกดต่างๆจะไม่ดังแล้ว ถ้าต้องการเปิดเสียงก็ให้เรากดค้างอีกครั้งประมาณ8วินาทีนะครับ ไอคอนเสียงก็จะกลับมา เสียงก็จะกลับมาเช่นเดียวกัน ลองให้เรากดทดสอบดูก็ได้นะครับ ฟังก์ชันสุดท้าย Auto Timing ฟังก์ชันที่จะช่วยจับเวลาให้เราอัตโนมัติ เมื่อเทน้ำลงไปนะครับ ก่อนอื่นต้องทำการเปิดฟังก์ชันนี้ก่อน โดยการเปิดฟังก์ชัน Auto Timing นั้น ให้กด 8 ครั้งที่ไอคอนนาฬิกา ไอคอน auto จะขึ้นมาพร้อมกับเสียงลากยาว1ครั้ง นั่นหมายความว่าตอนนี้ฟังก์ชัน auto ได้ถูกเปิดแล้ว มาเริ่มใช้งานกันเลย กดที่ไอคอนนาฬิกา1ครั้ง แล้วระบบจะนับ 3 2 1 เพื่อให้เราเตรียมตัว ตอนนี้ระบบพร้อมทำงานแล้วนะครับ ก็มาลองเทน้ำกันเลย จะเห็นได้ว่าเวลาจะเดินอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเทน้ำลงไปในเหยือก เราสามารถกดหยุดเวลา กดเวลาเดินต่อ หรือรีเซ็ตเวลาก็ทำได้เหมือนที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กัน แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้งานกันนะครับ